สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนจ้า มื้อนี้กับบรรยากาศนะจ้าก็เย็นๆจักหน่อยจ้า ก็วันนี้จุ๊บกับสิพาพี่น้องมาลงครัวมีกับข้าวนะจ้า มื้อนี้ว่าสิอ่อมหมูจ้าพอดีอันซื้อผักกวางตุ้งดอกมาเนาะจ้าเนาะนี่แล้วก็มีผักชีนำจ้ะ งามๆสดๆใหม่ๆจ้ะ เลยสิพาพี่น้องเฮ็ดกับข้าวนะจ้าเนาะมาเด้อจ้าเฮ็ดกับข้าวนำกันจ้า เด็ดกวางตุ้งนะจ้ะ เอาเอามีดหั่นเอาก็แซ่บ มันต้อง เด็ดเอาจั่งค่อยสิแซ่บเด้อจ้ะ คันเอามีดหั่น จักคือจั่งบักหุ่งอะจ้ะ คือจั่งบักหุ่งอะ คันเราอั่น ฝาน ฝานยาวๆมันก็บ่แซ่บเราต้องสับ เราต้องสับแล้วก็ตำ กวางตุ้งก็แบบว่าสดๆเลยจ้ะจากสวนจ้ะ บ่แม่นของเจ้าของเด้อจ้ะนี่ของเจ้าของบ่ทันได้ใหญ่จ้ะบ่ทันได้เป็นดอก ของเจ้าของก็สิน่าประมาณจักปีใหม่พอดีจ้ะ พอดีญาติพี่น้องมาก็ได้เก็บสู่ญาติพี่น้องกินนะจ้ะ ผักชีนี่ก็ ซอยเอา ประมาณยาว ยาวส่ำนี้นะจ๊ะเนาะพอดี พอดีเต็มปากเต็มคำ สั่นหลายก็ คุย กับข้าวเหนียวยาก เอาแบบยาวๆพอดี ผักชีลาวก็หอมๆจ้ะพี่น้อง ซื้อมากำละสิบบาท หลายคัก หลายคักหลายแหน่กำสิบบาทพี่น้องซุมื้อนี้ ผักชี ถูกถูกจ้ะ นี่จ้ะก็หั่นเรียบร้อยแล้วเนาะ ใส่น้ำจ้ะ คั่วคั่วหมูก่อน คั่วหมูใส่น้ำมันนะจ๊ะแล้วก็ใส่น้ำคั่วหมูใส่อัน เอ่อ นี่กับพริกแกงพริกแกงเผ็ดจ้ะ แล้วก็ คั่วพอหมูหมูสุกนะคะก็เติมน้ำเติมน้ำ เอ่อเติมน้ำใส่ลงไปนะจ๊ะ โอ้ยมื้อนี้คือเป็นสีเว้ายากๆนะจ๊ะ ใส่ผักจ้ะ ใส่ผักลงไปทีละนิดทีละหน่อยนะจ๊ะ เดี๋ยวผักชีลาวเราใส่ทีหลังจ้ะเพื่อนๆ เราต้องใส่ผักที่มันสุกยากลงก่อน ผักนี้ต้อง ต้ม ให้มันนั่นๆเปื่อยจักหน่อยจ้ะ ก็ประมาณอีกสักห้านาทีนะจ๊ะปิดฝาไว้ รออีกห้านาที เอาก็มาปรุงเครื่องเลยจ้ะ เรียบร้อยแล้วจ้า เสร็จแล้วอ่อมหมูจ้ะ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมาเด้อจ้ากินข้าว มื้อนี้มีก็มีกับข้าวหลายอย่างจ้ะ ก็มีส้มผัก ส้มผักส้มผักกาดจ้ะ น้ำพริก น้ำพริกปลา แกงมะอือ อ่อมหมูจ้ะใส่ผักชีแล้วก็ผักกวางตุ้งดอกจ้ะ มาเด้อจ้าพี่น้องสุผู้สุคนนำกันนะจ้า นี่กินน้ำแซ่บๆนำ ผู้ใดท่านได้กินข้าวก็มากินนำกันนะจ้ามื้อนี้กับบรรยากาศดีดี บรรยากาศดีค่ะ กินน้ำพริกก่อนดีกว่า น้ำพริกปลาใส่อันปลาร้าสับจ้ะ แซ่บๆตำเมื่อวานนี่ มันเหลือนะจ้ะ อันนี้ก็ซื้อมาจากตลาดนัดนี่ ส้ม ส้มผักกาด ซื้อมาจากตลาดนัดเมื่อวานนี่ มีก้าง อืม แซ่บพี่น้อง แกงมะอื้อจ้ะแกงมะอื้อ มะอื้อมันมัน แกงใส่หมูเนาะ แกงใส่หมูสามชั้น กินผู้เดียวกับกับกับข้าวหลายอย่างโพดจ้ะ ปานว่าสิกินเบิดเนาะ กับข้าวสี่อย่างพู้นน่ะ อืม อ่อมหมู เสร็จแล้วก็ใส่ผักหลายๆมันยุบลงก็เลยเหลือส่ำนี้ แดดก็แดดแห้งๆจ้ะ มาเด้อจ้ะพี่น้อง ฟ้าวกินแมงวันสิมาหยาดจ้ะ คันบ่ฟ้าวกินเขาสิมา ลง ผักลงพริกเฮา ลงแกง แซ่บส้มผัก กับข้าวหลายอย่างแซ่บทุกอย่าง บ้านติดหน้าถนน หมาก็เห่าดีดีจ้ะ อยากไล่จังหยังดอก อืม บักอื้อมันมันจ้ะ บักอื้อซุมื้อนี้บ่แพง แต่ว่าจุบก็ซื้อเป็นซีกมาจ้ะซีกหนึ่งก็ยี่สิบ ยี่สิบบาทสิบ สิบเจ็ดบาทสิบแปดบาทก็แล้วแต่เนาะค่ะอยู่ในห้าง เขาก็สิผ่าไว้เป็นเป็นซีกๆนะคะให้เลือกเอามันมีหลายราคา แล้วเราก็เลือกเอานะจ๊ะ แซ่บๆแนวกิน บรรยากาศก็ดี ขอบคุณหลายๆนะคะ ที่เขามาติดตามนะจ๊ะมื้อนี้จุ๊บสาวสุรินทร์ก็อิ่มแล้วนะจ๊ะเนาะก็ไปแล้วล่ะจ้ะบ๊ายบายนะคะเพื่อนๆทุกคน